กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้พบกับ เกมสาวถ้ำกับเช่นเคยนะครับ กับไฟเยอร์นักกดโนหนึ่งนะครับผม วันนี้ทุนเบาๆนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม เริ่มที่ bet ละ ยี่สิบแล้วกันนะครับไปลุยกันเลย อ่า เจมา คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม เอ้า free game มาแต่หัววันเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห มาแต่หัววันเลยนะ เอามาอีกแล้ว free game มาอย่างนี้ ไหลหน่อย อ่า มาอีก แม่ free game นี้จะไม่ค่อยไหลเลยนะครับคุณผู้ชม โอเค หน้าเขียวมานะฮะ คูณหกกันเลย อ่า หน้าเคมานะครับ เอาหน้าสิกมาอีกเนาะ พอหอมปากหอมคอนะคุณผู้ชม ไม่แย่นะครับ แม่แตกสี่ร้อยเลยนะ ไป เอา หน้าใหญ่มาเลยคุณผู้ชม อยู่ก็แตกสามร้อยกว่าๆเลยนะ อ่า เจมา หน้าเกมาอีก โอ้โห เอาหน้าเอมาอีก รัวๆเลยนะคุณผู้ชม เราได้ทุนเพิ่มแล้วนะครับ เรามา bet เพิ่มกันดีกว่า เป็น bet ห้าสิบจัดไป อ่า หน้าม่วงมา สูตรเทอร์โบของเรานะครับเช่นเคยนะ อ่า จะได้ลุ้น free game หรือเปล่านะ มีจะมีหรือเปล่า เอ้า มีเจมาให้ลุ้นต่อนะครับคุณผู้ชม อ่า ลงมาหน่อย ฮึบ ฮึบ อ่า ได้ลุ้นต่อนะคุณผู้ชม free game มาสิ เอาหน้าเขียวเต็มกระดานแบบนี้ มีลุ้น free game อีกแล้วคุณผู้ชม เอามาไหม เอา scatter มาจริงด้วย อ่า ได้ free game เพิ่มนะครับผม แม่ แถมแตกอีกหนึ่งพันกันเลยนะ สุดยอดมากๆเลยครับ อ่า free game มาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แม่ วันนี้ดวงค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ไป อ่า เหมือน free game จะไม่ค่อยไหลเลยนะคุณผู้ชม หน้าเคมา คูณแปดแล้ว คูณแปดแล้วนะ สามครั้ง เอา หน้า A มาแบบนี้ อีกแปดร้อยกันเลยนะ โอเค คุณผู้ชม แม่ ได้มาอีก หนึ่งพัน เลยนะ คุณผู้ชม เอ้า เดี๋ยวนะ วันนี้ฟรีเกมติดๆกันเลย คุณผู้ชม สามครั้งแล้วนะครับ โอ้โห บทจะมามันก็มาให้รัวๆเลยนะ คุณผู้ชม เอาหน้า J มา มี Y มาต่ออีกนะครับ โอ้โห คูณหกกันแล้ว เอามาอีก Y มาต่ออีก โอ้โห ไหลรัวๆเลยนะ ตอนนี้ไหลไปที่คูณสิบกันแล้วนะครับ อะไรหน่อย เฮ้บ สามครั้ง แม่ไม่โผล่มาเลยนะ สุดยอดนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ดีมากเลยนะ อ่า หน้าสิบมาอีก จะมีอะไรต่อไหม เอา Y มาแบบนี้ Y ใหญ่มาต่อด้วย เอาไหลต่ออีกแล้ว เอามี Y ไหลมาอีก อ่า ไหลอีก คูณเจ็ดแล้วคุณผู้ชม มาอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้โห คูณเก้าแล้วคุณผู้ชม โอ้โห ไหลข้างนอกนะครับ แตกมา สามพันแปดร้อย เลยนะ โอ้โห สุดยอดมากๆนะครับ อ้าว มีฟรีเกมมาอีกแล้ว โอ้โห วันนี้ฟรีเกมสี่ครั้งเลยนะ อะไรจะขนาดนั้นล่ะ ป้าย อ่า หน้าวายมา โอ้โห ไหลอีก เอาหน้าวายมาแบบนี้ แม่เริ่มไหลดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะ สามครั้ง อ่า นายเคมาหน่อย อีกสองครั้งสุดท้ายนะครับผม ครั้งหนึ่ง โอเค โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยว โอ้โห ฟรีเกมมาอีกแล้วคุณผู้ชม ติดต่อกันรัวๆมาก ใครที่เคยเจอก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับโหแอดไม่เคยเจอเลยนะ ติดต่อกันขนาดนี้ แม่บทจะมาก็มารัวๆเลยนะ หน้าสิบมานะครับ อะไรหน่อย อ่า โอ้โห วายมาแบบนี้ คูณแปดด้วย โอ้โห แตกใหญ่เลยนะ รางวัลก้อนโตกันเลยนะฮะ อีกสามครั้งนะครับผม สุดท้าย โอเค แม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะครับผม โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะ ทุน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม ฟรีเกมติดต่อกัน สี่ถึงห้า ครั้งเลยนะ ได้มา หนึ่งหมื่น เลยนะคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมดูใต้คอมเมนต์กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ